Hello Hello ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่า Skibidi Toilet ตอนที่ 79 part 3 จะมาได้ไวขนาดนี้ และดูภาพ spoil เนี่ยเหมือนว่าเราจะได้เห็นฐานทัพของสปีกเกอร์แมนตอนนี้เราจะได้เห็นพี่รองหรือเปล่า พี่รองจะออกมาโชว์โหดให้ป๋าชื่นใจหรือเปล่าเนี่ย ไปหาคำตอบพร้อมกัน ไปดู จากความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราถูก พี่สามแล้วก็ไอ
Nothing goes according to plan these days.
ใช่ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย
Idiot. You are all important to me.
เดี๋ ยวก่อนเมื่อกี้เหมือนสปีกเกอร์แมนเขาพูดอะไร แล้วเหมือนโพลีเซฟอรี่จะเข้าใจด้วยนะ ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลยช่วงนี้เนี่ยสปีกเกอร์แมนบอกว่า แล้วทำไมต้องมาช่วย เสี่ยงชีวิตตัวเองมาช่วยพวกเราพวกเราไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นซะหน่อย
Idiot.
งั่งเอ้ ย
You are all important to me.
พวกแกน่ะ สำคัญสำหรับฉันทุกคนนั่นแหละ ป๋ารักพี่โพลีพี่โพลีเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจดี ไม่มีที่ให้พวกแกมุดหัวอยู่ซ่อนแล้วโอ้ยชูถือปืนเตรียมยิงเลย detector พวกแกเจ๊งแน่ โอ้ยเจ๊งจริงด้วย เอาไงดีพี่โพลีว่าทำไมมีความรู้สึกว่าพี่โพลีจะไม่รอดวะ
I can't fight you.
อย่านะเว้ย สู้ที่นี่ไม่ได้ ใช่สู้ที่นี่ไม่ได้หนีกันก่อนหนีกันก่อน ไม่ทำไมมีความรู้สึกว่าพี่โพลีจะมองเท่งวะทุกคน เป็นความรู้สึกแปลกๆ คงไม่หรอกมั้งความรู้สึกป๋าขอให้ความรู้สึกป๋าผิดคงไม่ โอเคโอเค เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า โอเค มันบอกว่างานที่นี่เสร็จแล้ว เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ อ๋อมันเหมือนมันติดตั้งเครื่องจับ GPS ไว้บนตัวของ Polycephaly ป่ะ ชิปเป๋งแล้วไง เฮ้ย สปีกเกอร์แมน POV สปีกเกอร์แมนนายจะรอดไหมเนี่ยเพื่อน นายต้องรอดนะ อะไรนะนั่นคืออะไร
Either they can't shoot, or it was a deliberate miss. I don't sense any enemies around.
ไม่มีพวกศัตรูอยู่รอบๆ เลย
Cameras would detect any spies.
กล้องควรจะตรวจจับพวก spy ได้สิได้ยินเสียงเพลงอะไรด้วยวะทุกคน ไม่ใช่ spy นะนี่ POV แมนบอก มันคืออะไรอ่ะ มีกองกำลัง6กองกำลัง
Must be more tracking devices.
น่าจะ เป็นเครื่องตรวจจับ
Find them all.
เนี่ยเครื่อง นี่น่าจะเป็นเครื่องตรวจจับนะเครื่องตรวจจับ GPS สัญญาณอะไรสักอย่างที่จะบอกสถานที่อ่ะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอเคจัดการไปแล้ว3เหลืออีก3
Is that all?
หมดแล้วเหรอ ที่หัวนายไง โอ้ โอเค4
Let's get out of here.
งั้นไปจากที่กันเถอะ ไอ้พวกหน้าโง่
Just a matter of time until you shut up.
ตอนนี้เราเป็นเจ้าของที่นี่แล้ว
1v1 me on swords.
แกแน่จริงมาหนึ่งหนึ่งกันโดยใช้ดาบไหมล่ะไอ้ขี้ขาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโพลี
You wanted my big long sword.
พี่โพลี
You can have it.
พี่โพลี
That dog is off the leash. This is my residence.
เจฟเฟอรี่เหรอ เจฟเฟอรี่ ว้าวว้าวเจฟเฟอรี่เจฟเฟอรี่มาว่ะ เจฟเฟอรี่มาว่ะทุกคน พี่โพลีอยากเป็นอะไรนะ ทำใจดีๆไว้ นายโอเคไหมเพื่อน แค่รอยขีดข่วนนะไม่ใช่ขีดข่วนนะดูดิดูสภาพนายสิเพื่อน โอเค อ๋อนี่เราย้ายมาฐานสปีกเกอร์แมนแล้วทุกคน นั่นมันรูปปั้นของดักสปีกเกอร์แมนนี่อนุสรณ์สถาน ว้าว นายเห็นนี่ไหม เคที่เหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะโอ้มัวแต่อึ้งเคที่ยังอยู่ ก็ว่าหน้าคุ้นๆเคที่จริงๆด้วย เคที่บอกเฮ้ย POV Speaker บอกว่าเป็นไปได้ไงเธอตุยไปแล้วไม่ใช่เหรอ แน่นายพูดถึงเรื่องอะไรกันนะจะไม่รู้เรื่องเลย นายน่าจะเห็นภาพหลอนนะเธอมาอยู่นี่ตั้งนานแล้วแต่กล้องของฉันบันทึกภาพได้นะ อุ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้โหสภาพ POV สภาพ POV แบบอย่างเละ POV Speaker เหมือนได้ยินเสียงพี่รองป่ะเมื่อกี้ ใช่ TSM เดี๋ยวฉันจะไปตอนที่ฉันพร้อม ไม่ต้องรีบหรอก <laughs> พี่รองบอก ไม่ต้องรีบ พระเอกจะมาตอนหลังเสมอนั่นแหละนะ เขาใกล้จะพร้อมแล้วยังเกือบแล้ว ได้เวลาเอาคืนของจริงแล้ว มาเตะก้นไอ้พวกส้วมนั่นกันเถอะพวก คำพูดของพี่รองเราก็จบแบบนี้นั่น
The new Skibidi Toilet toys are.
ไง ทุกคนป๋าถามอะไรหน่อยป๋าถามอะไรหน่อยนะเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยที่ POV Speaker พยายามทำลายเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องที่ส่งตัวเจฟฟรีย์มาใช่ไหม
Tracking device.
มันเป็นเครื่องที่ส่งตัวเจฟฟรีย์มาถูกปะ เจฟฟรีย์เนี่ยถ้าป๋าจำไม่ผิดเขาจะอยู่ในมิติของคามุยถูกไหมเขาไม่สามารถออกมาได้ แล้วนี่เขาออกมาเพื่อช่วยกับเพื่อช่วยโพลีเซฟฟรีอ่ะเนี่ย This is my resident my universe ข้าคือพระเจ้าที่นี่ แล้วดูขนาดตัวดิ ดูขนาดตัวของเจฟฟรีย์เทียบกับพี่สามโอ้โห มือเขาแทบจะเป็นตัวของพี่สามอยู่แล้วอ่ะคือไออุปกรณ์เนี่ย คือมันส่งตัวเจฟฟรีย์มาที่มิติปกติได้ใช่ไหมออกมาจากคามุยมาเล่นงานพี่สามได้เหรอหรือว่าพี่สามมันอยู่ในมิติคามุยอยู่เจฟฟรีย์ก็เลยเล่นงานพี่สามได้อันนี้ป๋างง ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย เคที่ไม่ตุยได้ยังไงอันนี้ป๋าก็งงใครรู้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ